สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน กรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมองค์กรชั้นนำด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยภาคอุตสาหกรรม สวัสดีค่ะที่โรงเรียนวัดทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเด็กนักเรียนที่นี่ได้มีโอกาสเรียนรู้วิธีการจัดการกับปัญหาขยะมูลฝอยนะคะจนนำไปสู่การลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้แนวคิดโรงเรียนปลอดขยะหรือ Zero Waste School ติดตามได้ในรายการคนรักโลกวันนี้ค่ะ โรงเรียนวัดทุ่งคอกตั้งอยู่ในเขตอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมโครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะหรือ Zero Waste School เพื่อจัดการขยะทั้ง 4 ประเภทภายในโรงเรียนได้แก่ขยะอินทรีย์ขยะรีไซเคิลขยะทั่วไปและขยะอันตรายโดยใช้หลักการ 3R คือ Reduce Reuse และ Recycle มาใช้ในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบจนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับประเทศจากโครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระชนมพรรษา 58 พรรษา ปี 2556 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้โอกาสให้เกียรติแก่โรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจและชุมชนชาวทุ่งคอกนะครับได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องขยะ Zero Waste นะครับได้ให้แนวปฏิบัติทำให้พวกเราเนี่ยขณะนี้เราลดขยะสิ่งต่างๆได้อย่างมากเราได้นำหลัก 3R คือ Reuse Reduce แล้วก็ Recycle นะครับมาปรับใช้โดยเฉพาะเอา Reduce ก่อนคือลดก่อนเราจะต้องทำไงให้ทุกคนเนี่ยได้ลดขยะก่อนเราก็ยังมีการจะใช้ถุงพลาสติกการใช้พรมเราก็เอามาใช้ถุงผ้าแทนแล้วเราก็กำหนดการรับประทานอาหารเช่นเด็กเนี่ยถ้าเราได้กำหนดจุดรับประทานอาหารเนี่ยเพราะขยะเนี่ยจะอยู่ที่รับประทานนั้นเยอะเพราะขนมต่างๆหรือเศษอาหารเศษขนมต่างๆก็จะเป็นขยะเรากำหนดที่โรงอาหารเลยทุกคนจะรับประทานอาหารช่วงพักกลางวันเนี่ยที่โรงอาหารส่วน reuse หลังจาก ที่เราใช้แล้วเราก็จะเอามาให้เด็กได้ประดิษฐ์ นะครับประดิษฐ์นำมาใช้ใหม่ครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ของใช้จากขวดบ้างจากแก้วบ้างพอหลังจากสิ่งต่างๆที่เราเอาไปใช้แล้วนะครับเมื่อใช้แล้วเรามีเศษต่างๆเศษขยะเหล่านั้นเราก็นำเอามาเพื่อเอาไปขายที่ธนาคารขยะนะครับเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายซึ่งเป็นหลัก ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับ
ที่โรงเรียนวัดทุ่งคอกนะคะ มีจุดเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะในรูปแบบต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูน้องๆทำกิจกรรมในแต่ละฐานกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกที่โรงเรียนวัดทุ่งคอกส่งเสริมให้กับเด็กนักเรียนทุกคน คือการรู้จักวิธีการคัดแยกขยะ ซึ่งน้องๆตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนกว่า 900 คน ต้องทำการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง โดยเริ่มจากภายในห้องเรียนของตนเองก่อนค่ะ ที่โรงเรียนของเรานี่มีวิธีการคัดแยกขยะยังไงบ้างอะคะ
ก็จะมีแยกเป็นขยะทั่วไป ขยะย่อยสลาย แล้วก็ขยะรีไซเคิลหรือว่าจะเป็นกระดาษที่ใช้แล้วอะค่ะ
ค่ะ การที่โรงเรียนเนี่ยสอนให้เรานะคะ รู้จักวิธีการคัดแยกขยะตั้งแต่ชั้นเด็กอนุบาลเลยจนถึงเด็กโตเลยก็คือม.3 ใช่ไหมคะ มีประโยชน์ต่อตัวเรายังไงบ้างคะ
เราก็จะรู้จักการแยกขยะนะคะ เช่นขยะรีไซเคิลแล้วก็จะนำไปทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ค่ะ ใช้ในห้องเรียน หรือว่านำไปใช้ที่บ้านได้
ค่ะ
ส่วนขยะย่อยสลายแล้วก็จะนำไปเป็นปุ๋ยหมักหรือจะเป็นน้ำหมักชีวภาพก็ได้ค่ะ
อืม
ขยะทั่วไปเราก็จะนำไปให้เทศบาลนะคะ เพื่อกำจัดได้ถูกวิธีค่ะ
อืมค่ะ และเมื่อมีการคัดแยกขยะแล้ว โรงเรียนวัดทุ่งคอกได้สอนให้เด็กๆรู้ว่า ขยะมีคุณค่า สามารถนำมาเปลี่ยนเป็นเงินออม เก็บไว้ในรูปแบบธนาคารขยะรีไซเคิล โดยมีน้องๆนักเรียนเป็นผู้ดำเนินการภายในธนาคารแห่งนี้ทั้งหมดค่ะ
นี่คือธนาคารขยะนะคะ โรงเรียนเราตั้งเพื่อให้เด็กนักเรียนมีจิตสำนึกในการแยกขยะค่ะ แล้วขั้นตอนการฝากของเรานะคะ เราก็จะมีเด็กนักเรียนค่ะมาฝาก แล้วก็ให้เจ้าที่คิดเงินทำการต่อค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่คิดเงินเสร็จนะคะ
ค่ะ
เราก็จะให้เจ้าหน้าที่จดบันทึกค่ะ
อ๋อค่ะการที่เรามีธนาคารขยะในโรงเรียนแบบนี้นะคะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างอะคะ
ก็ให้เด็กนักเรียนคัดแยกขยะเป็นค่ะ แล้วก็ช่วยลดขยะในโรงเรียนค่ะ แล้วก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งของโรงเรียนค่ะ
นอกจากนี้ขยะบางส่วนยังสามารถนำมาเพิ่มมูลค่า โดยน้องๆได้นำวัสดุเหลือใช้ เช่น ขวดน้ำ หลอดพลาสติก ยางรถยนต์ มาดัดแปลงสร้างสรรค์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้อย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็เป็นการรีไซเคิลค่ะนำขยะในโรงเรียนของเราค่ะมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆค่ะเอาไว้ใช้ในโรงเรียนค่ะ
ขยะที่เราเอามานี่เป็นขยะประเภทไหนบ้างอะคะ
ค่ะก็ส่วนมากนะคะจะเป็นขวดพลาสติกค่ะเพราะว่าขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มอะค่ะในโรงเรียนของเราจะมีเยอะเพราะว่าในโรงเรียนของเราจะมีขายอะค่ะก็เลยจะนำขวดพลาสติกตามที่น้องทิ้งในถังขยะแล้วก็ในตะแกรงอะค่ะมาตัดแล้วก็มาสานเป็นสิ่งของต่างๆอะค่ะ
อืม แล้วอย่างที่เห็นอันนี้เพื่อนๆกำลังทำอะไรอยู่อะคะ
ค่ะอันนี้คือการสานเปลค่ะ
ค่ะ
ค่ะนำพลาสติกอะค่ะขวดพลาสติกมาตัดแล้วก็นำมาซ้อนกันค่ะแล้วก็สานเปล
โอ้
อันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะที่ทำจากยางรถยนต์นะคะสามารถนั่งได้ค่ะพี่แอมลองนั่งเลยนะคะ
อา อ๋อ นี่
เชิญค่ะ
เอายางรถยนต์มาจากที่ไหนอะคะ
ค่ะก็จะเป็นบ้านของนักเรียนนะคะก็จะมีบางคนก็จะเป็นร้านปะยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะขอมาแล้วก็นำมาตัด
ค่ะ
ไม้
อืม
ค่ะจากที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นไม้กระดานอัดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตัดแล้วก็นำมาประดิษฐ์เป็นที่นั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตกแต่ง
อืม ค่ะ
โรงเรียนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ค่ะจากหลอดแล้วก็ก้านไม้ไผ่ค่ะเราจะนำมาเป็นเนี่ยค่ะเอาไว้ปักพุ่มพระป่าค่ะ
อื
ค่ะ
ค่ะแล้วของที่เราเอามารีไซเคิลใช้คืออะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีหลอดพลาสติกค่ะแล้วก็จะเป็นถุงนมค่ะแล้วก็ถุงขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดแล้วก็จะตัดเป็นชายแบบนี้อีกทีนึงแล้วก็มาพันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะและอันนี้นะคะเป็นการนำขวดพลาสติกค่ะมาประดิษฐ์เป็นไก่ค่ะ ค่ะก็ในโรงเรียนของเรานะคะอย่างที่ว่าก็คือว่ามีขวดน้ำพลาสติกอยู่เยอะนะคะเราก็จะนำมาประดิษฐ์ค่ะนอกจากประดิษฐ์เปแล้วนะคะเราก็นำมาประดิษฐ์เป็นไก่ค่ะเพิ่มสีสันให้กับโรงเรียนค่ะการที่เรานำขยะนะคะมารีไซเคิลนะคะก็ช่วยลดขยะในโรงเรียนค่ะแล้วก็เพิ่มมูลค่าของขยะให้มีค่ามากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะภายในโรงเรียน และหนูก็ภูมิใจนะคะที่ได้ช่วยเผยแพร่ให้คนในชุมชนได้รู้ว่าการจัดการขยะเป็นอย่างไรบ้าง คนในครอบครัวและพี่ป้าน้าอา หนูหวังไว้ว่าทุกคนจะทำตามอย่างที่หนูบอกเอาไว้ค่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการตอบคำถามประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ถามว่าโรงเรียนวัดทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าร่วมโครงการอะไรกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม 1. โรงเรียนปลอดภัย 2. โรงเรียนปลอดขยะ สามารถโทรมาตอบคำถามได้ที่หมายเลข 0 26417555 หรือส่งคำตอบพร้อมชื่อที่อยู่มาที่ตู้ปน23 ปนฟ.ดินแดงกรุงเทพ 10407 หรือที่ Facebook Fanpage รายการคนรักโลกผู้ที่ตอบถูก10ท่านจะได้รับของที่ระลึกเป็นหมวกรักโลกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และในสัปดาห์ที่แล้วถามว่าน้ำตกเหวโหลมอยู่ที่อำเภอใดในจังหวัดชุมพรคำตอบคืออำเภอพะโต๊ะรายชื่อผู้ที่ได้รับหมวกรักโลกมีดังนี้
หลายทีมต้องฝ่าฟัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกทีมต้องการพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน เราจะเป็นพลังสนับสนุนให้คนไทยเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลระดับโลก อย่างมีความสุข กลุ่มปตท.ผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดในประเทศไทย
พบกับความสนุกสนานของน้องๆเยาวชนกลุ่มเด็กหัวทุ่งจังหวัดเพชรบุรีกับกิจกรรมการค้นหาสำรวจอนุรักษ์และแบ่งปันด้านสิ่งแวดล้อมในโครงการมหิงสาสายสืบติดตามได้ในรายการคนรักโลกวันอังคารเวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.และในแต่ละสัปดาห์ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมตอบคำถามในรายการเพื่อรับของที่ระลึกเป็นหมวกรักโลกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ในช่วงที่แล้วนะคะ เราก็ได้ตามน้องๆไปดูวิธีการคัดแยกขยะประเภทต่างๆ ได้เห็นรูปแบบของธนาคารขยะภายในโรงเรียนนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการนำขยะมารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ เราก็จะตามน้องๆไปทำกิจกรรมที่เหลือกันต่อเลยค่ะ
เนื่องจากภายในโรงเรียนวัดทุ่งคอกมีการทำอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน และเมื่อต้องล้างภาชนะรวมทั้งเศษอาหารต่างๆจำนวนมาก ทางโรงเรียนจึงได้นำถังดักไขมันมาใช้ในการบำบัดน้ำเสียที่เกิดขึ้นภายในโรงอาหาร ก่อนที่จะนำน้ำที่ได้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ
ที่โรงเรียนของเรานะคะจะมีบ่อดักไขมันค่ะก็อย่างเช่นน้ำล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมานำดักบ่อไขมันก่อนค่ะแล้วก็จะนำลงไปเนี่ยค่ะจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะทดลองมาเรื่อยๆ
อืม
ใส่ลงมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมาที่สุดท้ายก็คือจะเป็นหินหลายๆชั้นค่ะแล้วก็น้ำที่ได้ก็คือจะเป็นน้ำดีค่ะแล้วก็จะลงสู่บ่อค่ะ
การที่เรามีการจัดการบำบัดน้ำเสียก่อนจะทิ้งเนี่ยนะคะส่งผลดียังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือว่าจะทำให้น้ำที่ปล่อยลงไปนะคะไม่เน่าเสียค่ะแล้วก็เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะเราก็เลยจัดการบำบัดก่อนที่จะปล่อยลงไปแล้วก็สามารถนำน้ำที่ได้นะคะนำมาหมุนเวียนใช้ต่อไปค่ะ
ค่ะ
ในด้านการลดใช้พลังงาน โรงเรียนแห่งนี้ยังได้นำวิธีการผลิตก๊าซชีวภาพจากมูลสัตว์และขยะอินทรีย์มาใช้ทดแทนก๊าซธรรมชาติในโรงอาหาร ซึ่งสามารถลดรายจ่ายได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ฐานการเรียนรู้นี้นะคะ ก็ชื่อว่าฐานก๊าซชีวภาพหรือว่าไบโอก๊าซค่ะ ฐานนี้นะคะก็คือฐานที่นำขยะอินทรีย์หรือขยะย่อยสลายนะคะนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
อืม
โดยการนำไปทำก๊าซนะคะ
ค่ะ
ค่ะโดยช่วงแรกๆนะคะ เราก็จะใช้มูลสัตว์ผสมกับน้ำโดยอัตรา3:4ค่ะ แล้วก็เติมลงไปในนี้ค่ะ และในช่วงพักกลางวันนะคะ
อืม
ก็จะมีเศษอาหารเหลือจากโรงอาหารค่ะ
ค่ะ
เราก็จะนำมาผสมกับน้ำค่ะ แล้วก็เติมทุกวัน
ก๊าซที่เราได้นี่เอาไปใช้ทำอะไรบ้างอะคะ
ใช้อุ่นอาหารแล้วก็ทำกับข้าวในโรงอาหารค่ะ
สามารถใช้ได้อย่างเพียงพอเลยไหม
ค่ะ ใช้ได้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงค่ะ
เหรอคะการที่เรามีก๊าซชีวภาพที่เราทำเองอะนะคะมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ก็เราไม่ต้องซื้อแก๊สนะคะ แล้วเราก็สามารถกำจัดขยะได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
จากขยะอินทรีย์ที่มีอยู่ในโรงเรียน ทั้งเศษอาหาร เศษใบไม้ และผลผลิตในท้องถิ่น เช่น มะกรูด ทำให้เด็กๆรู้จักการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งการกำจัดขยะอินทรีย์ด้วยไส้เดือน การทำน้ำยาอเนกประสงค์จากผลไม้รสเปรี้ยว การทำน้ำยาจากมะกรูด และการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ค่ะ
ฐานการเรียนรู้การเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินค่ะ แล้วก็จะเตรียมบ่อซีเมนต์ไว้นะคะ จากนั้นก็เอามูลวัวแช่น้ำไว้นะคะ แล้วทีนี้ก็ปล่อยไส้เดือนลงไปค่ะ เมื่อเราได้ปุ๋ยจากไส้เดือนแล้วเราก็จะนำไปใส่ที่แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
นี่นะคะคือฐานน้ำยามะกรูดค่ะนำไปล้างห้องน้ำได้ค่ะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติด้วยค่ะ ใช้แทนสารเคมีได้ดีกว่าค่ะ
นี่คือฐานปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้งครับ
ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่มีก็คือ 1. ใบไม้แห้งครับ 2. ปุ๋ยมูลสัตว์ 3. ปุ๋ยยูเรีย และ 4. ดินครับ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือมีอยู่ 8 ข้อด้วยกันคือ 1. ช่วยลดการเผาไหม้ของใบไม้ครับ 2. จะลดต้นทุนในการขนกิ่งไม้ครับ 3. ลดการทิ้งขยะ 4. จะสามารถลดปุ๋ยเคมีได้ 5. เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน 6. ปุ๋ยของเราเนี่ยสามารถทำนี้ได้จริง 7. ทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 8. ช่วยมีจิตสำนึกในการดูแลสิ่งแวดล้อมครับ
และนอกจากนี้โรงเรียนวัดทุ่งคอกยังได้น้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ โดยยึดหลักการทำเกษตรอินทรีย์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
คือเรามีพื้นที่อย่างเพียงจำกัดนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือส่วนที่ 1 เราก็ใช้ พื้นที่ครึ่งหนึ่งของแปลงนี้ เราใช้ปลูกพืชผักที่กินผลได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่ 2 เราก็ใช้ครึ่งของ อีกส่วนหนึ่งคือ เลี้ยงปลา ส่วนที่ 3 คือนาข้าวค่ะ
แล้วจุดเด่นของการทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไรอะคะ
เราไม่ใช้สารเคมีค่ะ เราใช้พวกปุ๋ยหมัก แบบ สมุนไพรไล่แมลงค่ะ เราลดการใช้จ่ายเพิ่มรายได้ค่ะ ถ้าแบบเหลือใช้เราก็นำไปขายที่ตลาด ผักของเราปลอดสารพิษค่ะ
ก็ที่แน่ๆนะคะ คือช่วยลดขยะในโรงเรียนและในชุมชน ช่วยให้เด็กนักเรียนมีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ตรงต่อเวลาในการนัดหมายในการทำงานค่ะ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้ทดแทน ลดใช้ถุงพลาสติกมาใช้ถุงผ้าค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็ถือเป็นความสำเร็จของโรงเรียนวัดทุ่งคอกนะคะที่ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดการกับปัญหาขยะค่ะและเยาวชนเหล่านี้ก็ถือเป็นกำลังสำคัญนะคะที่จะนำความรู้ที่ได้นั้นไปถ่ายทอดให้กับคนในครอบครัวและในชุมชนต่อไปช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้นแต่ละมื้อล้วนแล้วแต่มีการใช้น้ำในทุกกระบวนการผลิต ยกตัวอย่างเช่น ในอาหารเช้าเป็นต้นว่ากาแฟ1ถ้วย มีการคำนวณตามหลักของ Water Footprint ออกมาเป็นปริมาณการใช้น้ำ 140 ลิตร ชา1ถ้วยมีปริมาณการใช้น้ำ 34 ลิตร นม 1 ลิตรมีปริมาณการใช้น้ำ 1,000 ลิตร หรือแม้แต่ขนมปังทาเนย1แผ่น ก็ยังมีปริมาณการใช้น้ำมากถึง 90 ลิตรเลยทีเดียวดังนั้นทุกครั้งไม่ว่าจะรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มให้ระลึกอยู่เสมอว่าทุกกระบวนการล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการใช้น้ำทั้งสิ้น เราทุกคนจึงควรใช้น้ำทุกหยดอย่างรู้คุณค่าเพื่อลดปัญหาการขาดแคลนน้ำของโลกในอนาคต
ออกไปสัมผัสและบอกต่อที่ที่คุณประทับใจ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หลายทีมต้องฝ่าฟัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกทีมต้องการพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน เราจะเป็นพลังสนับสนุนให้คนไทยเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลระดับโลก อย่างมีความสุข กลุ่มปตท.ผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดในประเทศไทย
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการตอบคำถามประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ถามว่าโรงเรียนวัดทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าร่วมโครงการอะไรกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม 1. โรงเรียนปลอดภัย 2. โรงเรียนปลอดขยะ สามารถโทรมาตอบคำถามได้ที่หมายเลข 0 26417555 หรือส่งคำตอบพร้อมชื่อที่อยู่มาที่ตู้ปน 23 ปนฟ ดินแดงกรุงเทพ 10407 หรือที่ Facebook Fanpage รายการคนรักโลกผู้ที่ตอบถูก 10 ท่านจะได้รับของที่ระลึกเป็นหมวกรักโลกจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และในสัปดาห์ที่แล้วถามว่าน้ำตกเหวโหลมอยู่ที่อำเภอใดในจังหวัดชุมพรคำตอบคืออำเภอพะโต๊ะรายชื่อผู้ที่ได้รับหมวกรักโลกมีดังนี้
ในช่วงนี้นะคะเราไปติดตามสารคดีน้ำภาคตะวันออกเสริมความมั่นคงของประเทศในช่วงรักน้ำกับ East Water ค่ะ
พื้นที่ลุ่มน้ำคือพื้นที่รับน้ำตามธรรมชาติจากฝนที่ตกลงในพื้นที่นั้นแล้วไหลลงสู่ที่ต่ำไปรวมตัวกันเป็นลำน้ำสายเล็กและไหลรวมตัวกันลงสู่ลำน้ำสายใหญ่ขึ้นไปก่อนไหลลงสู่ปากของแม่น้ำสายต่างๆดังนั้นพื้นที่ลุ่มน้ำจึงเปรียบเสมือนหลังคาบ้านที่รองรับน้ำฝนและลำเลียงน้ำลงสู่รางน้ำเพื่อให้น้ำไหลลงสู่ภาชนะเก็บกัก ซึ่งในประเทศไทยสามารถแบ่งพื้นที่กลุ่มลุ่มน้ำหลักออกเป็น9แห่งได้แก่ 1. กลุ่มลุ่มน้ำสาขาแม่น้ำโขง 2. กลุ่มลุ่มน้ำสาขาแม่น้ำสารวิน 3. กลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยาท่าจีน 4. กลุ่มลุ่มน้ำแม่กลอง 5. กลุ่มลุ่มน้ำบางปะกง 6. กลุ่มลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตะวันออก 7. กลุ่มลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตะวันตก 8. กลุ่มลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย 9. กลุ่มลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งลุ่มน้ำเหล่านี้จะประกอบไปด้วยลุ่มน้ำที่สำคัญ 25 ลุ่มน้ำ และแบ่งออกเป็นลุ่มน้ำย่อย 254 ลุ่มน้ำ ประเทศไทยมีปริมาณน้ำฝนคิดเป็นประมาณ 728,028 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ซึ่ง70%ของปริมาณน้ำจำนวนนี้จะซึมลงใต้ดินและระเหยกลับไปสู่บรรยากาศ และค้างอยู่ในที่แอ่งน้ำ หนองและบึงธรรมชาติ ส่วนที่เหลือ30%หรือประมาณ 213,424 ล้านลูกบาศก์เมตร จะกลายเป็นน้ำท่าที่ไหลไปตามแม่น้ำลำคลอง ห้วยและลำธารต่างๆ ในปัจจุบันการพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำในรูปแบบต่างๆ สามารถเก็บกักน้ำได้ประมาณ 70,800 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น30%ของปริมาณน้ำเฉลี่ยทั้งปี โดยมีโครงการแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง 650 แห่ง และโครงการขนาดเล็ก 60,000 แห่ง กระจายอยู่ทั่วประเทศ เพื่อรองรับกับความต้องการใช้น้ำในพื้นที่ต่างๆ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีข้อแนะนำหรือติชมรายการสามารถส่งไปรษณียบัตรเข้ามาได้ค่ะที่ตู้ปน23ปนฝดินแดงกรุงเทพ10407 หรือที่ Facebook Fanpage รายการคนรักโลกนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าค่ะเวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ